เขาหาเงินมาข้างหลังแล้ว
อ่า
ก็วันนี้หลวงปู่พามาชมมหาเจดีย์ นะ นั่งดูนอนดูทุกวันเนี่ยหลวงปู่อายุ100 กว่าปีนะครับพระอริยะสงฆ์5แผ่นดิน มาดูเจดีย์กันแล้วก็ นี่ครับเป็นทองเหลืองใช่ไหมหลวงปู่
อ้าวไม่ใช่เหลืองทองคำที่
ทองเหลืองหุ้มทองคำแท้ค่ะ
ทองคำ
นี่
พุ่มทองข้างในเป็นทองเหลือง
อ่า
แล้ววันนั้นเอาพระบรรจุอยู่อันไหนอ่ะ
นี่
อันนี้เหรอ ราชาพยัคฆ์บรรจุอยู่ในนี้นะครับ
องค์ใหญ่ยังไม่มาค่ะ
เนี่ยมันมีเจดีย์หลักใช่ไหม
อีกประมาณ เจดีย์ใหญ่อีก2 เดือน
อ๋ออันนั้นคือ
ใช่
อันกลางสุดเลยนะ
7 เมตร
นี่นะเป็นทองเหลืองนะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังแท้ เสร็จแล้ว ต่อ อ๋อนี่ครับ ฝังพลอยด้วย อ๋อสวยนี่ เขาใครทำเนี่ยใครออกแบบเนี่ย นี่เป็นพื้นหินอ่อนนะ พื้นหินอ่อนที่จะปูในเจดีย์มหาเจดีย์เจดีย์นี่3 ชั้น เจดีย์กลางน้ำ นี่เพิ่งไปฉีดเข้ามาพอยืนได้ นี่อะไรครับสลักเหรอไอ้ที่วางปูพื้นในเจดีย์อ๋อใครจะมาร่วมบุญกับที่วัดห้วยด้วนนะที่ลงไว้ใน กลุ่มกองบุญนะครับบริจาคได้เลยนะครับสร้างเจดีย์ร่วมกับหลวงปู่ นะ นั่นเสา
มีเขาผ้าถวายหลวงปู่
เอามา
ดอกไม้ถวายหลวงปู่ โอ้ แล้วแต่ของ
อ๋อ
อ่า
ขอบคุณมาก ดูเอา
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ หลวงปู่พาพี่ป๋องนะครับ ชม เจดีย์นะครับ
ใครอยากเป็นเจ้าภาพนะครับเจดีย์ ยอดหนึ่งนี่1,500,000 บาทนะครับ
มีแค่
ยอด 9 ยอด
มี9ยอด
มี9 ยอดนะ
มี9ยอด
แล้ว
ครับ
โอเค
ก็มีอันใหญ่ตรงกลางเป็นยอดที่10
อันใหญ่ก็เป็นยอดที่10 มาถวาย
เป็นรัชกาลที่ 10
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจดีย์เล็กนะคะ หลวงปู่ สมนาคุณผ้าทองคำรุ่นแรก
พระทองคำรุ่นแรก1องค์นะครับ
อ๋อ
ใช่
พระทองคำรุ่นแรกด้วย
มาร่วมบุญด้วยกันกับ
ร่วมบุญกับ
หลวงพ่อพัดนะครับอายุ100 กว่าปีตั้งใจทำนะฮะนี่เป็นพระผู้เสียสละนะครับสร้างโรงพยาบาลสร้างวัดสร้างโรงเรียนนะครับตอนนี้สร้างเจดีย์ของวัดห้วยด้วนนะครับเพื่อเป็น วัตถุสถานของวัดห้วยด้วนตกถึงลูกถึงหลานนะครับแต่ปีนี้เสร็จแน่ประมาณ10เท่าไหร่กี่เดือนมาคิดได้
ก็หมดแล้ว 15 เดือนครับ
เอา15แล้วกันขอ
15
15
15 เดือน
14 15 เดือนหลวงปู่ ครับ ครับหลวงพ่อ
แต่เกณฑ์แค่นั้นแต่เลยไม่เป็นไร มาดูเจดีย์ โอ้โหนี่แล้วก็ ข้างก็เทปูนด้วยเหรอ
อ่ะ
ทำอลังการมาก นะถ่ายไปที่นู่นถ่ายไปที่เจดีย์
อันนี้นะครับ
นะครับเป็นมหาเจดีย์นะครับ มหาเจดีย์เนี่ยหลวงปู่เขาตั้งใจทำนอนเฝ้านั่งเฝ้าทุกวัน นะฮะตื่นเช้ามาก่อนไปบิณฑบาตก็จะมาดู ก่อนนอนก็ดูตอนกลางคืนเดี๋ยวดูอีกรอบไหมเนี่ย วันนี้นะชวน ผมอยู่พิษณุโลกวันนี้หลวงปู่ไปเจิมให้ไปพรมน้ำมนต์ให้แก่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6นะครับ พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีนะครับได้นิมนต์ไปแล้วก็หลวงปู่ก็เมตตาแล้วก็ทาง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6นะครับร่วมกับตำรวจภาค 6นะฮะเป็นเงินจำนวน 1,181,000นะฮะมอบสร้างเจดีย์มาก็ขออนุโมทนาบุญกับ ตำรวจ ภูธรภาค 6ที่ร่วมบุญกันมานะครับต้องขออนุโมทนานะครับได้กุศลกับหลวงปู่วันนี้บริจาคมาหลวงปู่รับมาแล้วล้านกว่าใช่ไหม
ล้านกว่า
1,181,000อนุโมทนาด้วยหลวงปู่จะนำมาทำเจดีย์
รับ
นะฮะ เนี่ย
เจดีย์นี่
เป็น
70 ล้าน
เจดีย์70 ล้าน แล้วมีตังค์ยัง
มีอยู่ครึ่งแล้วได้ยัยครึ่ง
<laughs> มีอยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว
30 ล้าน ยังอีก40 ล้าน
เหลืออีก40พี่ป๋อง40นะหลวงปู่
หัวเราะ
นี่
งานใหญ่ๆอ่ะดีชอบนะ เรามาร่วมบุญกันนะครับที่วัดห้วยด้วน วันนี้หลวงปู่พามาดูมหาเจดีย์แล้วก็มาดูเจดีย์อีก9นี่ยังมีเจ้าภาพไปแล้วบางส่วนนะครับเจดีย์ด้านหลังเนี่ย9ช่อ9ช่อ
ยังเหรอ
เนี่ยเจดีย์
พี่ป๋องอยู่เนี่ย
ของผมไม่ต้องให้เขาเป็นเจ้าภาพกันไปเดี๋ยวเราหาเงินให้เขาอยู่แล้ว วันนี้ก็หามาให้ เดือนหน้าก็หามาให้เดือนหน้านะบอกบุญนะครับสำหรับล็อกเก็ตมีแค่ 4,000 องค์ถวายหลวงปู่หมดเลยนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายได้ประมาณ
10 ล้าน
10 ล้านนะครับแล้วก็จะซื้อรถตู้อีกคันหนึ่งให้กับ สวรรค์ประชารัฐรับปากเขาไว้เนาะปู่เนาะรถพยาบาล นี่ครับเป็นการสร้างกุศลของพระอริยสงฆ์นะครับ100 กว่าปีนะฮะ ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควถ้าใครมีโอกาสได้ร่วมบุญนะก็มาร่วมบุญกันนะครับที่วัดห้วยด้วนนะครับนี่ก็ทีมงานเอพุทธศิลป์นะฮะเออะไรเออะไรปู่เอถุงอะไร
ถุงเงิน
ถุงเงินเอามาสิ40 ล้านเอามา
เอถุงเงิน
เอถุงเงิน ไอ้หลวงปู่ยังพามาดูนะครับก็ มาทีไรก็ชวนเมื่อกี้อยู่พิษโลกก็ชวนให้มาวัดเลยก็ต้องมาหน่อย
ไอ้นอนศูนย์เด็ก
ศูนย์เด็กนะ
เด็กเสร็จแล้ว
จะทำบุญวันที่เท่าไหร่
15
แต่จะล่นไหนมั้ง
ฮะ
ยังไม่นะจะล่นหนีเราที่จามที่โน่นนะ
อ๋อ
อ๋อจะล่นหนีจะล่นหนี
เลื่อนหนี
ไอ้นี่ไม่เป็นไรนะ
ล้นหนีไป ได้ วันที่15นะครับราชาพยัคฆ์จะมาทำพุทธาภิเษกแล้วก็บวงสรวงพระองค์ใหญ่นะครับ9 เมตร 9 เซนเนี่ยนะครับ ใช่ไหม9 เมตรเนาะองค์ใหญ่
ครับ 9.9
9.9 เนี่ยจะทำมันเสร็จแล้วสัพพทนขึ้นไปกลางแล้วก็จะทำพิธีบวงสรวงนะครับเบิกฤกษ์แล้วก็เบิกพระเนตรนะครับเพื่อให้ รูปหลวงปู่รูปหล่อหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับยืนตะงาดอยู่ที่ อำเภอหนองบัวนะฮะวัดห้วยด้วนแห่งนี้ นี่ช่างกำลังทำงานกันแกก็มีความสุขนะครับได้สร้างเจดีย์แล้วก็ปลื้มใจเราก็มาร่วมบุญกับท่านนะครับเนี่ยช่างก็ทำงานกันทุกวัน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ชวนมาดูเจดีย์แล้วก็ชวนให้เรามาหาตังค์หลอกให้เรามา
ไม่หลอกก็บอกจริงๆนี่
<laughs>
ไม่ได้หลอกบอกจริง
แข็งแรงครับอายุ100 กว่าปีใจสู้ใจสู้บอกว่าจะทำให้เสร็จ
มันก็เสร็จแน่
เสร็จแน่นะ เสร็จเสร็จเสร็จ
ทุก4 เดือนอย่างนี้
ครับ
มีช้างนะเนี่ย
ฮะ มีช้างด้วย
ช้างล้อมค่ะ
ช้างล้อมอยู่หน้าเจดีย์นะครับ
19 เชือกค่ะ
ช้าง19 เชือกทำเหมือนหรือเปล่าเลยเนี่ย
ช้างเก้า
<laughs> ทำเหมือนช้างจังเลย
ชันเลยเนี่ย
ฮะ
แบบว่า สุโขทัย
อ๋อช้างสุโขทัย
แบบนี้เป็นเจดีย์ช้างล้อม
แต่ไอ้ที่ปั้นไว้ อยู่ที่โคราชค่ะ
อ๋อ
ได้ช้างสิช้างประตูนี่อีก
พิสิทธิ์อ้าวสวัสดีพิสิทธิ์ นี่ก็ลูกศิษย์หลวงปู่นะครับชนหมาไม่เป็นไรเลยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับห้อยพระชนหมาสองชนทีเดียว2 ตัวนะครับ <laughs> นะหลวงปู่ลูกศิษย์หลวงปู่เหนียวนะ นี่ก็สเวกนะครับรุ่น53เป็นรองผู้กำกับอยู่ตากฟ้านะฮะก็มาดูแลหลวงปู่ ไปไหนต่อ
ดูให้ผมนะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
ตัวหนังสือติดให้แล้ว
ตัวหนังสือ
โดมอ๋อมีโดมนู้นด้วย
มีโดมอ่ะ มาจริงอย่างนู้นแล้วเนี่ย
เสร็จยังอ่ะ
ยังทางยังใส่แล้วมาตียก
ผ้าหล่นปึ๊บ
ก็ เสือเปียกงามนี่ประมวลเลยเอามาจากเลย
เหรอ อ๋อ
เสื้อ จาก
อ๋อ
ก็ที่ปูโดม
ผมที่ซื้อเหรอ ดีเอาไปทำประโยชน์ นั่นนะครับผมซื้อไว้สมัยตอนปลุกเสกราชาพยัคฆ์พยัคฆ์แสนล้าน แน่ <laughs> ได้รับแน่นอนนะครับนี่ หลวงปู่เสกให้เต็มที่บอกอัดเต็มที่เลยวันที่15นะครับ
เต็มที่ทุกทีนะ
เต็มที่ทุกทีนะ
<laughs>
อ๋อ
มาแล้วมันสบายใจ
สบายใจนะ
นอน นี่นอนเนี่ย
หลับ คืนนี้หลับให้สบายเลย
หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข เพราะมันไม่มีอะไรผม
บอกเดี๋ยวหลวงปู่จะขับ
อยู่ ที่นี่นะ
รถกอล์ฟรอบ
ครับ
บ่อแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่ง
นึกถึงยอด
คืนนั้น
นี่คือเดี๋ยวก็เสร็จแล้วรออีกไม่กี่เดือนนะปู่นะ ครับนี่ก็
ทำทุก องค์
เป็น
มันจะมีไอ้เดี๋ยวยังพวกจะมาอีก ท
ก็เดี๋ยววันที่15จะนำทองคำ1 กิโลนะครับมาถวายหลวงปู่เพื่อ ทำยอดเจดีย์นะฮะเจดีย์ยอดฉัตรเป็นทองคำก็ วันที่15นะฮะ นี่เสียเพชรเนี่ยครับจองกับเสียเพชรไม่มียอดลมนะฮะนี่ดูนะครับพระหลวงพ่อทุกรุ่นนะเพชรนะเพชรสักครับ สักเพชร เพชรอะไรปู่
เพชรมันมียักษ์ไง
เพชรไม่มียักษ์ บอกมาดูเจดีย์แล้วมีความสุข อะไรอ่ะดูช้าง ช้างกำลังปั้นอยู่นะครับช้างทั้งหมดกี่เชือกนะ10 ฝ่า
ติดสร้าง มัน นี่คืออย่างนี้
อ๋อ มีความสุขครับได้พามาดูเจดีย์คืนนี้นอนหลับ เพราะว่ามีทีมงานเอถุงเงินมาช่วยหาเงิน
ใช่เขาทำรอบ
ทำเหมือนนู่นเลยเหมือนทุ่งยั้งเลยเหรอ
เหมือน
ที่หลวงปู่ทำเจดีย์เหมือนทุ่งยั้งเพราะว่าหลวงปู่เคยอยู่ที่นู่นนะครับก็เลยเอารูปแบบของวัดทุ่งยั้งมาสร้างที่นี่
ได้อยู่แล้ว มาดีก็หนองบัวก็ ไอ้นี่เป็นไม่สิบัวเลย
อ๋อ
มีกี่บัว
มีกีบบัว
เพราะว่าอยู่อำเภอหนองบัว
อำเภอหนองบัวนะครับก็เลยเอากีบบัวเป็นสัญลักษณ์อยู่ด้านล่าง และเจดีย์หลังนี้ทูลเกล้าถวาย สร้างถวายเป็นพระมหากุศลในหลวงนะครับ
ไม่หลวง แล้วสิ
รอ10อ๋อ
มันจะดีก็สิบด้วย
เจดีย์10 ยอดครับ
มูลค่า100 ล้าน
ก็รวมร้อยแล้วเดี๋ยวตกแต่งด้วยอะไรด้วย หลวงปู่นอนในเจดีย์เลยทำห้องนอน
ทำวัดทำวาก็ได้เวียนเทียนเวียนเขาไปทำวัดยังไงเลย
ทำวัด เวียนเทียนได้ทำ กิจของส่งได้
เขาทำได้ เพราะมันนอนมันสบายใจ
<laughs> สบายใจรอเจดีย์เสร็จ
เขาก็มาไอ้นนไม่ดู
ครับ
ไอ้นี่ก็สร้างเนี่ยมันจะสร้างคนเดียว
ครับ
มันสร้างแต่ช่าง
อ๋อ
แบบสร้างช่างมันจะดีเนี่ย มา
ช่างหนึ่ง
เรื่องเจดีย์ก็สร้างอีกทาง
อืม
เรื่องที่ ปิดทองนี้ก็อีกทองเหลืองก็อีกทางไอ้
อืม
ปิดทองก็อีกทาง
อืม
อาจารย์ ช่วยทำเลย
อืม
ช่างสิบหนึ่ง
อืมอืมอืม
เขาก็ไหว แล้วเขาบอกไม่ถึงไม่ถึงที่สี่เดือน แต่มันจะถึงไม่ถึงก็ไม่ว่า กว่าก็ไม่ว่า มันทอมใจ
ไม่ต้องกำหนด
ไม่ได้กำหนด
ไม่ต้องกำหนด เราอยู่ดู
แล้วก็ดูนะไม่ใช่ว่ามันมาเร่งมารับเรา มาดู
เพลินดีเพลินดีได้ดูทุกวันได้มีช่างเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวช่างมันกลับหมดเหงานะ
ที่สี่นี่มาแล้วเนี่ย
ตีสี่ก่อนทำวัดเสร็จก็จะออกมาดูเจดีย์แล้วก็จะไปบิณฑบาต นี่แหละครับพระอะไรอริยสงฆ์100 กว่าปีนะครับกิจของสงฆ์ไม่มีขาดบิณฑบาตทุกวัน นะฮะ ใครนิมนต์ถ้าว่างไปหมด จะไปไหนเนี่ยเชียงใหม่
เชียงใหม่ก็ไปเชียงรายก็ไป
โอ้โห
มีแพร่ก็ไป
ไปเที่ยวอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เที่ยวแล้วคนมนไป
<laughs>
แต่มันไม่เมารถเมาเรือมันไปสบาย มัน
เมตตาครับเมตตามากนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมบุญกันที่วัดห้วยด้วนนะครับตามที่เพจกองบุญลงไว้บัญชีหลวงปู่เลย โอน
ไลฟ์สดได้หน่อย
อะไรล่ะ
เนี่ยจองเจดีย์เนี่ย1.5 ล้านแถมทองคำรุ่นนี้หนึ่งองค์
เดี๋ยวนะเจดีย์นี่มีแค่9ยอดจำนวนจำกัดตอนนี้เหลือไม่กี่ยอดแล้วนะครับยอด1 1.5 ล้านแถมพระทองคำรุ่นอะไรพัดอะไรนะ
เจ้าคุณพัด
เจ้าคุณพัดทองคำ1องค์
ครับ
เหนือทองคำ1องค์ใครเป็นเจ้าภาพเจดีย์สลักชื่อให้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
สลักชื่อครอบครัวให้นะครับ1ยอด1.5 ล้านแถมพระทองคำนี่ครับ1องค์นี่
ไม่รวมกรอบนะครับกรอบไม่ใช่
ไม่รู้ เขาจะมีนี่ครับพิสิทธิ์นะครับนะหลวงปู่ตกลงก็ ให้พระทองคำ1องค์ยอด1 1.5 ล้านเนาะ
ให้ เอา
9ยอด9ยอด
ก็ยอด
เอาแล้วแต่นะครับใครอยากร่วมบุญกับหลวงปู่ก็มาทำเจดีย์การปิดทองแท้ นี่ช่างกำลังทำอยู่นะครับ9ยอดตอนนี้มีเจตจำนงแจ้งมาแล้วนะครับ หลายยอดนะครับถ้าช้าจะไม่ได้ร่วมบุญนะครับใครอยากร่วมบุญกับหลวงปู่นะครับมาเลยสลักชื่อปู่ย่าตายายนะครับบรรพบุรุษแล้วก็ชื่อครอบครัวได้ทางวัดจะ ทำการสลักชื่อให้นะครับแล้วเป็นอยู่ในเจดีย์มหาเจดีย์วัดห้วยด้วนนี่กลางน้ำเจดีย์กลางน้ำนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวรับพรจากหลวงปู่หน่อยนะ พร7ประการ
อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยะสวัตโกภลวัตโกวันนะวัตโกสุขวัตโกโหตุตปทา พรเจ็ดประการนี่สำเร็จทุกคนนะ
เห็นไหมสาธุนะครับโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ